สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสมองสบอนปะปะกับสองน้องแทนคือเก่านะพี่น้อง อืม มีแม่ผู้ลังมีแม่คนหนึ่งนะเพิ่นว่า แม่น้องแทนให้อันมาถ่ายรีวิวเฮือนให้อัน เบิ่งแน่เนาะ แม่น้องแทนก็ จัดการตามคำขอเนาะพี่น้องเนาะ ฐานะเฮือนเพิ่นก็ ก็พออยู่หากแต่ว่าเพิ่นก็ขาดหลายอย่างหั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็ขาดหลายอย่างข้าวน้ำที่เบาไก่เพิ่นมาถ่ายนั่นแหละเนาะ เฮือนหลังจ้ะ ก็เฮือนเอื้อยน้องนี่แหละพี่น้องเฮือนซานเพิ่นก็พออยู่หั้นนะหากแต่ว่าเพิ่นก็ ไปบ่ได้หั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็ไปบ่ได้แล้วก็ ไปบ่ได้แล้วก็ จะแม่นจั่งสิว่าแหละเนาะ เพิ่นไปบ่ได้เพิ่นก็ใช้ไม้กันเท้าพี่น้องค้ำไป ฐานะเรือนเพิ่นก็ดีอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ ขาดหลายอย่างหั้นนะ โดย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  เพิ่นก็ขาดหลายอย่างพี่น้องมากับลูกชายพี่น้องแม่น้องแทนน่ะมื้อนี้เจอซองงานบ่พี่น้องเอ้ย ซอยงานบ่าวดาวแล้วแล้วก็ ริ้วขึ้นไปซอยงานริ้วขึ้นไปซอยงานแล้วก็ ก็บ่ได้กินบ่ได้หยังเขาก็ห่อให้นะพี่น้อง มื้อเดียวเจอสองงาน เสียดายบ่ได้ไปส่งเคยพี่น้องเอ้ย เลยมารีวิว ให้เบิ่ง ฐานะเรือนเพิ่นกะ เรือนเพิ่นก็พออยู่พออันนั้นอยู่พออยู่พออัน อันนะคะแต่ว่า หลาย ขาดหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่เฒ่าพี่น้องป้าเพิ่นมาเจาะเพื่อป้า เงินติดแม่น้องแทนแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาเล่นนำ
เออเอาข้าวต้มมาให้
อืมเอาข้าว
เอาต้มมาให้กิน
อืมเอาข้าวต้มมาให้กินเพิ่นกำลังสิเคี่ยวหมากพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง กำลังสิเคี่ยวหมากไปบ่เป็นย่างบ่ได้
อันนี้ก็คือไม้คันเท้าเพิ่นพี่น้อง เพิ่นไปบ่ได้ ขาน่ะฮุบเข้าบ่ได้บ่แม่เฒ่า
ได้อยู่
อืม เออได้อยู่แม่เฒ่า
ได้จับน้ำได้
ได้อยู่พี่น้อง
ได้อยู่ได้จับน้ำมันอยู่พี่ในเหงาพี่
อืม
มันลอยอยู่เหงาขาพี่ ย่างไปก็ เจ็บปวด
อื
เบิดแล้วก็ทิม
ม
ได้กินแต่ยาแก้ปวด
กินแต่ยาแก้ปวด ยาอันอื่นก็บ่ได้กิน
มีแต่ยาแก้ปวดกับยาประดงร้อยแปด กับพ่อทุเลาพ่อกับห่มน้ำที่ไข่แน่
อื ม
คันบ่ห่มน้ำไปยาก
อาการของแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย
อาตั้ม เบิ่งสิไปย่างให้เบิ่ง
อืมสิย่างเพิ่นสิย่างให้เบิ่งว่า
เบิ่งสิไปย่างให้เพิ่นเบิ่ง
เอาแหลกๆที่มันค่ะ
ซะ
ย่างให้เพิ่นเบิ่งก่อน ย่างให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
พู้
ตามไม่เป็นล่ะ
ย่างร้อยบ่สองขาบ่แม่เฒ่า
ขาเดียวแต่ขานี่เป็นขาดีหันจึงบ่ได้จึงอยู่ซื่อๆยังสิได้ก็บ่เฮิง
เออ
แต่หัน คันเฮาไปเฮาอยากไปเฮาก็ไปแบบนี้นี่ไข้แน่นี่ตอนนี้ไข้แน่แต่กี้แห้งแต่มาตะวิดนะ
อืมอืม
นี่นี่ไข้แน่นี่ คันบ่อันนี้ตัวขาดีนี่มันไปแน่นี่ตัวขานี่ก็จ้าง
โอ้ยลูกชายก็กอแข้งกอขาอยู่เบิ่งแน่น่ะ
เออ
อ
คันนั้นื
ม
คันเอาแต่ขานี่ไปผัด
ตักมาบ่เป็น
จึงบ่เฮิงนี่ก็เอาตัวนี้คมน้ำ
ตามไม่เป็นหรอก
อืม
คมน้ำพอให้จึงแล้วตกคนนี้ไป
แต่ตักบ่เป็น
อืม
จังว่าได้แต่ตัวนี้แหละ คันบ่เฮ็ดแนวนี้นั่นบ่ได้
ถ้าตามไม่เป็นก็ต้องตัน
วางช่วงนั้นเป็นตำอีทวางคนมาได้ตำอีทนั่น ก้มข้านเอา
อืม
ข้านนั่นข้านเขาในเฮือนพุ่นมันเจ็บแห้งตอนนั้นตอนนี้ทั้งห่มทั้ง อันนั้นแน่แหละก็ บ่แห้งปานใดเข้าไปได้
ปิดไฟ
ห่มน้ำกินยาแก้ปวดน้ำ
อืม
จังว่าอัน ก็พอได้ทำนี่กับยาประดงร้อยแปดเนี่ยพอเอามาให้กิน
อื
กินลองเบิ้งเนี่ยพอว่าแล้วก็เอามากินเบิ้ง
ม อืม
เข้าไปได้นี่ก็บ่ได้คัดแห้งปานใดนี่
ถาม
แล้วสิบ่ค่อยเศร้าไปบ่วะ
พอแล้วมันสิขีดเนี่ย
ทางยังอันนั้นอยู่ยังต้นเต้นต้นเต้นอยู่ในนี่นะ
อุ้ย
ยังอ่อนอยู่ ในเหงาขานี่
มานั่งมานั่งแม่เฒ่า พอแล้ว
นักออกแทน
ป้าเพิ่นมาจอบคุมื้อพี่น้องเอ้ย ป้าเฮือนข้างๆแม่น้องแทนนั่นแหละ
มาจอบนี่แหละมาจอบ
ว้าย แนวมาก
มีแต่ผู้เดียวนี่แหละมาจอบ
พอแล้วบอกไหมเถอะ
โอ้ยมันก็เอาทางนี้ตัวต่ำ
อืม
ตักไม่เป็น
อ่ะ
ค่อยตักไม่เป็นหรอก
ฮะฮะ
เอานะแม่ลูกนะแม่ใหญ่นะลูก
ฮะแทนป้าตัวนั้นเอาตัวนี้
ตักไม่เป็นเลย
อันนี้ก็คือเฮือนครัวเพิ่นพี่น้อง
เพื่อนกับบ่เป็นเพื่อนตัวเองดอก
เงินลูกอยู่น้ำลูกอยู่ถ่าเขาเขามาผู้นแหละ
เฮือนลูก อื ม
เขามาก็ยังได้อยู่น้ำเขาอยู่ดอกเขาอยู่น้ำลูกนี่แหละให้จังได
อืม
เพื่อนก็หกบ่มีผู้ใดอันเมียนให้ ร้านก็บ่ได้จักที่ยัง
ยังน้อยเห็นเนาะ
คันร้านนั่น
เพิ่นว่า
บ่จักที่นี่ก็
ขาดขาดเขาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีแม่คนหนึ่งช่วยมาแล้วแต่ว่าแม่ของแทนยังบ่ทันได้อันนั้นแม่ก็เลยเพิ่นน่ะก็เลยให้มารีวิวเบิ่งให้แหน่เพิ่นว่า ก็สิมารีวิวให้เบิ่งหั้นนะหักครอบครัวหนึ่งอีกครอบครัวหนึ่งนะแม่ของแทนยังบ่ทันได้ไปรีวิวก็อาจสิเป็นคลิปเดียวกันเนาะ ขาดแต่ข้าวนะบ่แม่เฒ่า
โอ้ยขาดไปชุแนวเลย
ขาดเบิดนั่นแล้วขาดเงินขาดคำขาดเข่าวขาดน้ำแหละขั้นแม่นว่านี่แป้งนัวเฮาก็ไปเส้นโมมากินหมักพริก
เพชรเกลือกา
อืม
ก็ไปเส้นเพิ่นมากิน
อืมอืม
เส้นหลายเพิ่นก็บ่อยากให้ ไปขอบาทนี่
อื ม
ขอเพิ่นก็ให้มาเทื่อเล็กเทื่อน้อยมันสิไปไว้บ่ขอแนวโมซื้อเนาะแป้งนัวโมก็ซื้อกินก็ไปขอโมก็อยากอายโม
อื
เอาไปเอามามันขาดเคินไปเบิดคุณแนวพุ่นแล้วคันลูกบ่ออกมานะ
ม
ลูกออกมาพุ่นแล้วจังสิได้อันซอยเหลือได้จักยามใดลูกสิได้ออกมา
อืม
ท่านแม่บอก <laughs> แม่ว่าสิพยายามอยู่จนลูกมาหังจักสิพ่อซ้ำใดแล้วเว้าความเว้าของเฮาคันมันอัน แล้วแต่อายุมันสิฮอดนั่นน่ะ จักสิเฮ็ดจังใดแหละคล้องอยู่คล้องอย่าให้เข้ามานั่น
แต่ทำไมแหลกๆใช่ไหม
อืม
จะเขียนได้
แขวก็ร้อนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มีแขวอยู่ห่างยังร้อนเบิดเลยยำยังก็บ่ได้
อืม
มันเพื่อก็ต้มกินข้าวเจ็บแขวแห้ง
หัน มาเพิ่มเนี่ย
เดี๋ยวแม่น้องแทนสิไปขอถ่ายคลิปอีกหลังคาหนึ่งพี่น้อง
แล้วก็
หางเพิ่มอันนี้กินแล้ว
สอบนึงนั่งอันนั้นอยู่
แม่น ที่เนาะมีคำตอบแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนก็สิได้ถ่าย
นั่งเครื่องนึง นั่งเครื่องสอบเนี่ยสอบมันก็
ให้เบิ่งแล้วเดี๋ยวแม่น้องแทนสิไปกับน้องพลเนาะน้องพลน้องแทนแล้วก็น้องอิหยังน
น้ำตาล
ี่น้องน้ำตาลพี่น้องให้เพิ่นพาไปนำกันพี่น้องเอ้ย
ทำกันเขียน
ไปเดี๋ยวแม่น้องแทนสิเฮ็ดเป็นคลิปเดียวกันเนาะถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นก็ อันนั้น เพิ่นก็บอกมาแล้วเนาะเบิ่งมาแล้วเนาะ
ทำหวานบ่แบบ
อาจสิเป็นคลิปเดียวกันเนาะเพราะว่า หรือว่าแนวใดเนาะหรือแม่แม่แม่น้องแทนสิเฮ็ดเป็นคนละคลิปก็อาจสิเป็นได้เนาะเดี๋ยวรอลุ้นรอชมเนาะพี่น้อง
ทำหวานบอก
ว่าแม่น้องแทนว่าอยากถ่ายเป็นคลิปเดียวกันหั้นนะสองครอบครัวว่าฐานะไผฐานะมันเนาะอยู่นำกัน เดี๋ยวรอเบิ่งรอชมเนาะเป็น อันนั้นต่อไปอีกพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนสมองสบอนนะพบปะกับสองน้องแทนคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็แม่น้องแทนสิได้มารีวิวอัน เรือนคนที่ อันนั้นเนาะคนที่ยากจนให้เบิ่งหั้นนะพี่น้อง แบบบ่มีอยู่บ่มีกินปานใดหั้นนะแบบ ฐานะเพิ่นก็ พื้นไผเพิ่นก็ต่อนำเอื้อยน้องนี่แหละออกไปใช้หั้นนะพี่น้อง มากับลูกชายแหน่แล้วก็ อันนี้ก็คือศาลาวัดบ้านเราเนาะ หากเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะพี่น้อง ย้านแต่เพิ่นบ่อยู่เท่านั้นแหละ อืมเพิ่นอยู่อยู่พี่น้อง อยู่ป่าพี่พี่น้อง อยู่ป่าอยู่ดง มันอันนี้ก็คือเฮือนเพิ่น
โอ้ยจะได้มีงามแท้เสือมีงามแท้นี่ ฮะจะได้เสือมีงามแท้ บ่ จะได้เสือมีงามแท้
เฮ็ดหยังแม่เฒ่า
บ่สำบายบาดลอยเอ้ย
อืม มาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ฮะ น่ะอือ
มีแต่สองครอบครัวนี่แหละพี่น้องมีครอบครัวแม่เฒ่าสันกับ ครอบครัวแม่เฒ่าน้อยกับครอบครัวแม่เฒ่านี่แหละพี่น้อง
สำบายบาดแล้วก็นอน
ผู้ใดอยู่เทิงเถียง
บอสรี
อืมเอื้อยยกด้วยจ้ะ
ยกลงเมื่อบันติว
อืม
ไม่ไหม อ่ะ โอ้ย เจ็บหัวเข่า
อืมเจ็บหัวเข่า
อ่ะ โอ้ย
สิลุกไปไสแล้วบัดนี้
เขานั่งลง
โอ้ย
เดินนั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็ล้มซะ
เจ็บหัวเข่ายังว่าย่างกะกระจุกกระจักกระจุกกระจัก
อืม ฐานะเรือนเพิ่นก็
บ่มีแล้วพี่น้องเลย ทุกอย่าง
ขาดเหลือหยังแหน่แม่เฒ่า
บ่มีแล้วลอยเลย เอาน้ำจำปาก็กินไปเป็นวันๆไปซั่นแหละ มันบ่มี
อืม
อิหยังกับขาดไปเบิดผู้แนวแล้ว แนวมันบ่มีเนาะ
อืมข้าวเด้ซะ
ข้าวก็กินไปนี่แหละมันได้มากก็ใช้หนี้เพิ่นเบิด ยังเล็กน้อยพอได้กิน ได้กินฮอดมื้อใดแล้ว บ่มี เอาได้กินแต่ดอกตามก้นเนาะ
อืม อืม
ไปกินกินไปฮอดเบิดแล้วก็หาขอเอ่ยขอน้องกิน
อืม
เจ็บหัว ทุกข์ยากพรเอ้ย บ่มีเงินบ่มีคำนี่ได้อยู่ซื่อๆดองเขาก็จนบ่ได้ไปบ่มี
อืม
เอ้ยน้องมาหากับป้าที่เอื้อที่น้องบ่มีเห็นไหมบ่ได้ไป
อืม
ว่านอนบ่สำบายแล้วก็นอน
โอ้ย
ไปเฮือนร้อยเลยร้อยยาให้กินมาแล้วก็อยากนอนอยากนอนแล้วก็นอน
อืม เอาเว้าอยู่แม่เฒ่าเฮาสิถาม ขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องแม่แม่น้องแทนสิถามแม่เฒ่าว่าแม่เฒ่าถามตรงๆเจ้าขาดเหลือหยังแหน่
ขาดเบิดคุแนวทอนเลยอืมแม่เฒ่านะคันเงินคำก็บ่มีพอกีบพอบาทอยู่ซื่อๆคันข้าวน้ำก็ยังน้ำละสองสามสอบนะแม่เฒ่านะ
อืม ช่องสอบสองสามสอบข้าวสารหรือข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
อื
แม่เฒ่าน่ะบ่มี
ม
อือ
มักพริกแมงพายนี่ก็คือว่า
การเอื้อยน้องนั่นแหละผู้นั้นเอาให้ผู้นี้เอาให้กินไป
อืม
แม่เฒ่าบ่มี
อืม
กันสิเว้าก็เงินคำก็
หวง หวงแท้
ข้าวน้ำจำปาก็วางหันกันจะยกมาน่ะกะมันโชว์หั่นเด้ มันเป็นนะ
อืม อืม
แล้วแม่เฒ่าก็ไปเอาเงินเขาแล้วก็มาปัวมาหยังแล้วก็เบิดบ่มี อืมจังว่าเบิดคู่แนว
อืม
อิหยังก็แม่เฒ่าก็บ่มีคือนั่นนี่แหละคันน้ำกินก็แม่เฒ่าแหล่ได้เฮ็ดให้แม่เฒ่าน่ะร้อย
อื
เออ
ม
แม่เฒ่าบ่ได้มีหยังได้แม่เฒ่าแหล่ได้มาเฮ็ดให้กินนะ
อันนี้ได้
เออแม่เฒ่าบ่มีแม่เฒ่าแหล่มาเฮ็ดให้พอได้กิน
อืม
คันเฒ่าแม่เฒ่านี่ก็ไปหาพุ่นแหล้วเรือนแม่เฒ่าทอง อือ
อืม
แม่เฒ่านะแม่เฒ่าบ่มีแล้วก็คันเงินค้ำก็คือเว้าหั้นแหล้วบ่มีอิหยังก็บ่มีแล้วก็อยู่ไป
สองครอบครัวปะทะกันพี่น้อง ก็ต่างคนอันอันน่ะก็แม่เฒ่าน้อยนะเพิ่นก็มีเรือนหลังใหญ่แต่ว่าเพิ่นก็ขาดหลายอย่างคือกัน อันนี้มีเรือนหลังน้อย แต่ว่าขาดหลายอย่างพี่น้อง แต่ว่ามีแม่คนหนึ่งเพิ่นอันน่ะบ่งมาแล้วเนาะเดี๋ยวแม่น้องแทนจัดการให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ในใดก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็แม่น้องแทนกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้อง สองครอบครัวปะทะกันเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเข้ามาติดตามรับชมช่องน้องแทนก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเนาะ ในใดก็ แม่เฒ่าเพิ่นก็ตอบอ่านั่นไปแล้วเพิ่นว่าขาดหลายอย่างเนาะเพิ่นก็ แม่น้องแทนก็ถามตรงๆเลยเนาะ <laughs> ว่าขาดหยังแหน่เดี๋ยวอันนั้น เดี๋ยว รอลุ้นเนาะหากแต่ว่ามื้อใดแม่น้องแทนก็ยังบอกบ่ได้เนาะเพราะว่าแม่น้องแทนก็ยัง ยากอยู่ ถ้าบ่เป็นมื้ออื่นก็มื้อฮื้อเนาะ
เลขช้างแล้วนะ
แม่น้องแทนยังบ่แน่ใจเลย เดี๋ยวแม่น้องแทนสิจัดการให้มีแม่คนหนึ่งเพิ่นบ่งมาให้แล้ว เฮ็ดแนวใดลูก เพิ่นซ้ายเพิ่นก็ฐานะเพิ่นเจ้าแก่มะขามขายบ่แม่เฒ่า
อัน ไปขอนำเขามา
อืม
ก็ว่าหนึ่งอัน จังหวะตะกี้นะว่าสิขายพอได้ไปซอยดองเขาแล้วมันบ่ทันแล้วก็
ยาบ่
ยา
อืม แต่เฮายังแก้คายแม่เฒ่าเอ้ย
เออ
เฮาก็ยัง
มันก็มันบ่มีดอกอันนี้ก็ไปขอเขามา แต่ว่าโอ้ยพอได้ซอยดองเขาแล้วสลีไปหามาให้แต่มันบ่ทันแล้วก็เออว่านี้แล้วว่ะตะกี้นะว่าเทื่อพอได้ไปซอยดองเขา
อืม อืม เนาะพี่น้องฝากกดติดตามช่องน้องแทนเนาะนี่แหละ
แทนเดี๋ยวไปเฮ็ดของเขาตี้
ความ
มอนี่ อยู่
ตะกี้นะคะนี่นะมันเป็นป่าพี่น้อง เป็นป่าเพิ่นทางออก
พอได้มาอยู่
พอ พอได้มาอยู่พอได้มาซนพอได้มาเซาอยู่หั้นนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าผิดพลาดอันใดก็คือว่าแม่นแทนว่าเนาะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องรอเบิ่งรอชมเป็นคลิปหน้าเนาะพี่น้องสองครอบครัวปะทะกันว่าความยากจนเนาะพี่น้อง ในใดก็ลายเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามรับชมช่องน้องแทนเนาะลายเด้อบ๊ายบาย